เมื่อกี้ไปซื้อไก่บ้านใช่ป่ะแล้วไปเจอปลา ปลาทะเลมันสดมากเลย ก็เลยอยากเอามาทำปลาเค็มกินกันเหมือนเดิม ทำปลาเค็มกินอร่อย ชอบชอบรสชาติที่เราทำเองอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดที่ทำขายเขาจะเค็มอย่างเดียวเนาะนี่เราปรุงจนแบบได้รสชาติแบบ เค็มกลมกล่อม ไม่เค็มโดด เนี่ยซื้อมาหกสิบบาทเอง ปลาอะไรไม่รู้ว่าถามแม่ค้าแล้วแต่ลืมชื่อ นี่นะครับลักษณะปลาก็เป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้กิโลละหกสิบเหมือนกันแล้วก็รวมกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกสิบบาท อันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็บ้างออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ออกจากเกล็ดเลยแต่ตัวนี้จะผ่าหลัง ผ่าหลังแล้วก็เลาะเกล็ดออกตัดหัวทิ้ง อ่า โอเคเดี๋ยวเราทำเลย อันเด็กๆเปิดน้ำก่อนครับเดี๋ยวจะได้ล้างปลาก่อน น้ำไม่แรงเลย เขาจะไม่มีเกล็ดนะครับทุกคนเราจะไม่เอาเกล็ดออกแล้วเดี๋ยวเราจะเอามีดทำอย่างนี้นะ สอดเข้าไปเฉือนเข้าไปครึ่งตัวแล้วก็พลิกอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกคีบออก แล้วก็เฉือนเข้าไปครึ่งตัว อ่าแล้วก็จะเอาหัวออกแล้วก็จะกรีดผ่าข้างหลังแต่ขบวนการนี้เราจะไม่ทำให้เห็นเพราะว่าเดี๋ยวโดน YouTube แบนหรืออะไรสักอย่างเราขี้เกียจไปเซ็นเซอร์นะครับเรายังไม่เก่งเรื่องการตัดต่อ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็จะมาทำจะมาแผ่แล้วก็อธิบายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปทำปลากันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคำถาม
อ่าลูกมีคำถามว่าไงครับลูก
ปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่ดีสายพันธุ์เดียวกันไหม
คนละสายพันธุ์อันนี้ป้าเขาบอกว่าปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง
จำชื่อไม่ได้
เหมือนนกนกคืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
นกอินทรี
<laughs> ไม่ใช่ลูกแต่ว่าพ่อจำชื่อไม่ได้เสร็จแล้วนะเราจะทำปลาอย่างนี้นะ ปึ๊บมีเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม เลาะเลาะก้างไปเรื่อยปึ๊บเปิดออกมา แล้วก็กลับข้าง เซาะหลังหลังครีบเนี่ย ปึ๊บแล้วก็คึกคึกคึกออกมา แล้วก็หันไปที่ข้างหลังนี่ยกครีบตั้งแล้วก็ตัดก้างออกหมดเลย
อืม
ที่เขาทำขายมันจะติดก้างอยู่ข้างนึงปลาเขาจะได้สวย เขาจะได้น้ำหนักดีอะไรด้วยหลายอย่าง
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
แต่เวลาที่เราทำกินเองอ่ะเราเอาก้างออกให้หมดเลยแล้วเหลือตรงไหนนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะเวลาทอดอ่ะมันกรอบหมดแต่ถ้าแบบนี้เวลาเรากินอ่ะมันจะกินง่ายกินสะดวก ใช้ช้อนใช้อะไรตักได้เลยไม่ต้องใช้มือมาหยิบอีก นี่ก็จะได้ปลาที่เป็นอย่างนี้เวลานั่นก็ไปตักอย่างนี้เลยสวย อืมโอเค แมลงวันหน่อยนะครับหน้านี้ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ก็จะแล่แล้วก็เอาเนื้อตัดเป็นชิ้นๆเลย
อืม
นะครับอันนี้ไม่ต้องทำให้ดูหรอกอืม
โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ
ใช่เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นวิธีการหมักต่อไปอ่าทุกคนเมื่อกี้เราก็ทำปลาเค็มเสร็จปลาทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราต้องล้างตรงนี้ออกให้หมดนะที่ก็เป็นท้องอันนี้อันนี้เป็นไข่เราก็เก็บไว้
โอเค อืม
เห็นไหมครับปลาสดเนื้อจะขาวสวยเลย
โอเค
แต่ตัวเนี้ยตัวที่บอกตัวโตตอนหลังนะครับ จะเป็นปลาเนื้ออีกสีหนึ่ง จำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นปลาเนื้อสีเนี่ยจะทำปลาเค็มไม่ค่อยอร่อย อืมเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
อืม ลองดูไม่เป็นไร
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นปลาที่เนื้อสีเนี้ยทำปลาเค็มอร่อยนะครับ
อืม
วันนี้เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับมีชูรส แล้วก็ผงปรุงรสอ่ะที่ไม่ใช่ชูรสอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะอ่าแล้วก็เกลือนะครับ อีกอันหนึ่งอ่ะ
โอเค
อืม รสดีอ่ะ
อืม
อืมไม่ได้อะไรห่วงเรื่องโฆษณาอะไรหรอกแต่ว่า
ก็ใช้จริง
อืมก็ใช้จริงนั่นแหละแต่ว่าอืม
อืมตามนั้นแหละ
แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะใส่นี้เข้าไปนิดนึงซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อที่จะได้มีน้ำเอาไว้แบบผสมกับเครื่องปรุงที่มันแห้งๆไม่ได้ใส่เยอะหรอกใส่แค่นิดเดียว
อ่าอ่าอ่า
ให้เหมือนแบบมีน้ำเวลาคนอ่าประมาณนี้ปลาเราไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือประมาณนึงเดี๋ยวบอกไม่เยอะหรอกครับถ้าเยอะมันจะให้รส มากเกินไปอ่ะ ประมาณนี้เนาะกะเอาอันนี้เราไม่ได้ชั่งตวงเป็นสูตรเลยหรอกว่ามันครึ่งช้อนชา
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทั้งชูรสแล้วก็ผงปรุงรสอีกมันอาจจะออกนี่มากเกินไป ไอ้ผงปรุงรสเราจะไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะอะ ไอ้ผงปรุงรสเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเขาจะมีกลิ่นออกมาแล้วจะไปกลบกลิ่นของปลากลบกลิ่นของอะไรหมดเลยเวลากินเยอะๆลิ้นเลิ้นเนี่ยชาหมด
อืมอืมอืม กลิ่นหอมอืม อืม
อืม เราจะใส่ประมาณ คร่าวๆนะทุกคน ดูจากเนื้อปลาแล้วก็ อืมประมาณนี้ประมาณช้อนหนึ่งแบบปาดๆช้อนหนึ่งไม่เต็มหรอก
อืมอืม
อืมอืม แล้วก็ชูรสเล็กน้อยชูรส ชูรสเล็กน้อย ไม่เยอะ
กิน
ประมาณช้อนชานี่เห็นไหมได้กลิ่นไหมอ่ารสดีเขาจะมีกลิ่นของเขาถ้าเราใส่เยอะอ่ะจะทำให้ไปกลบรสชาติของเนื้อปลาอะไรหมดเลยจะไม่อร่อยที่เราใส่แค่ให้ได้ออกรสชาติเฉย
เราก็เอามาหมักใช่ไหม
ๆอืม นี่น้ำน้อยไปหน่อยนะลูก เดี๋ยวเติมน้ำนี่อีกนิดนึงมันน้อยไปไม่เข้ากับเนื้อปลา
อันนี้ก็คือกลิ่นของตัวมันเนาะ
มันเยอะแล้ว ใช่อันนี้ก็จะกลิ่นของเขาไง เนี่ยประมาณนี้คน มังใหญ่ไปหน่อยนะ
อืมดีแล้วมันจะได้คลุกสะดวก
อืม เราจะให้ละลายก่อนนะให้ให้แบบให้ เครื่องปรุงละลายเข้ากันก่อน
อืมพรุ่งนี้อ่ะน่าจะละลาย
<laughs> วันนี้เราทำสองคลิปเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะสลับกันลง คนดูจะเบื่อหน้าซะก่อน พอดีวัตถุดิบมันได้เนาะแล้วก็อยากกินมาหลายวันแล้วปลาเค็มอ่ะ แต่ไปตลาดแล้วมันไม่ค่อยมีปลาเค็มสดแม้ได้กลิ่นของ
กลิ่นหอมมาก
รสดี
อืมไม่ใช่รสดีอันเนี้ยจะกลิ่นหอมมันจะเป็นกลิ่นของซีอิ๊วขาวใช่เขาจะหอมแล้วทำให้เนื้อปลามีกลิ่นหอม
ซอส อ่าอ่าอ่า
หอมในแบบของเขาใช่ไหมคะ
อืมใช่ เนี่ยเวลาน้องพ่อตายไปน้องก็หัดทำกินได้เลยนะ <laughs> เราเล่นนะลูก
เดี๋ยวจะหาพ่อใหม่ทำให้ลูก
ไม่เอา
<laughs>
นี่เราพูดเล่นหยอกล้อกันนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องสอนลูก
เราเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ฮะ
<laughs>
ทำทำ <laughs> เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับทุกคน แต่ว่า ชูรสอาจจะช่วยให้ เนื้อปลาอะไรเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็รสดีเขาจะมี รสชาตินัวอยู่แล้วระดับหนึ่งอืม แต่ถ้าใส่มากอย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีกลิ่นของรสดีแล้วจะกินมันก็ไม่อร่อย ตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วนะครับ ปลาเราไม่เยอะนะน้ำซอสเราเลยไม่เยอะเดี๋ยวเราก็เอียงเอียงเอาเนาะทุกคนเอียงอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้เลย ชุบไป
เอาชุบเหรอไม่ได้คลุกเหรอ
ก็นี่ไงชุบแล้วครับเนี่ย อืมแล้วก็พับไว้ เท่ากับมีน้ำซอสหมักอยู่แล้วไงเพราะเราทำละลายหมดแล้วไงปกติถ้าเป็นเกลือแล้วไม่มีน้ำซอสเลยมันจะเกาะอยู่ตรงที่ใดที่หนึ่ง
อืม อืมอืม
อืม
เค็ม
ทำให้รสชาติแบบ
เค็มและจืดเป็นบางจุด
อ่าไม่ไม่สม่ำเสมออ่ะ เนี่ยเราจุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำไปเลย
อืม
แล้วเราก็จะแปะไว้อย่างนี้แหละเนี่ยถ้ามีน้ำแล้วเนี่ยขังอยู่เนี่ยแล้วก็แปะเดี๋ยวเขาก็ซึมเข้าเนื้อเพราะว่าปลาเขาเนื้อนุ่มเนื้ออ่อนอยู่แล้ว มันก็จะซึมเข้าได้ง่าย
ถ้ากินเสร็จแล้วก็ต้องไปนี่ด้วยนะ
ไปไหนครับ
ตรวจค่าไต
ไม่ครับไม่เค็มขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวลองดูกัน นี่ เราเอาด้านเนื้อลงไปก่อนนะครับ แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจะพูดว่าไงพูดไม่ถูก
อ่าอ่าเอา
คลุกเคล้า
อ่าไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนั่นแหละนะทุกคน
ไปคลุก อืมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่าปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเนี้ยเราก็จะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นเลยนะครับทั้งคืนเพราะว่า เราจะตากแดดด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งแดดหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงถ้าแดดดีๆก็ตากแค่ชั่วโมงเดียวถ้าตากเยอะเนื้อปลาก็จะก้านแข็งแต่ถ้าตากแค่ให้แบบ
อืม ต้องตักให้พอดีอ
อ่าตากีตากแค่ให้เนื้อแห้งให้ไม่มีน้ำติดก็ถือว่าใช้ได้แล้วเวลาทอดก็จะไม่ทอดนานเพราะว่าไม่ทอดนานปุ๊บเนื้อปลาที่ทอดก็จะนุ่มกรอบนอกอร่อยพอดีนะครับ
ก โอเค
ทุกอย่างมันคือเคล็ดลับหมดแหละ ไม่รู้นะของคนอื่นเขาทำกันยังไงแต่เนี่ยเวลาที่เราทำเราก็สังเกตเอาสังเกตเอาแต่เราไม่ได้ทำทุกวันหรอกแต่เราก็ทำแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราก็สังเกตเอา นะครับ
นานๆทีท
อืม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าปลาเนื้อสีดำกับปลาเนื้อสีขาวมันจะต่างกันยังไง
โอเค
ำนี่คืออะไรอะป๊า
อ่าเราอันนี้คือไข่ครับโอเคว่าเราก็จะเก็บใส่จานแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ
อืม อันนี้เนื้อเหมือนปลาทูน่าเลยอะ สีอะเนาะ
อืม ถ้าจะเป็นตระกูลตระกูลพวกเดียวกับปลาโอนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าชื่อปลาเขาชื่ออะไร
แต่ว่าเข้มเข้ม อืม
แต่พ่อว่าถ้าทำปลาเค็มต้องเป็นปลาเนื้อขาวนะถึงจะอร่อย
อ่ะลองดู
อ่าเดี๋ยวก็รู้กันครับพรุ่งนี้
กลิ่นดีมาก
เนี่ยทุกคนเราก็ทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อือหืออันนี้ ทีเด็ดเลยนี่ ทีเด็ดเลยนี่
เนี่ยทุกคนอ่าดูนี่หน่อย เราก็นี่อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ย เพื่อชูลงชูรสมันติดอยู่แล้วก็พับปุ๊บ
อืม
อ่า
ให้มันเก็บ
ใช่ให้เก็บความเค็มแล้วก็ทะลุทั้งสองฝั่งไง
พับเก็บพับเก็บความเค็ม
พับเก็บพับเก็บครับพับเก็บรสชาติ
อืม
ปรับเข้าให้
อื ม
อืม
มือล้างยังนี่
ล้างแล้วครับอันนี้สีผิวครับ <laughs> อ่าเรียบร้อยสวยงามครับทุกคน
เอ้ยสวยจริง
อืมกลิ่นหอมมากเลยทุก
อืมกินเลยเปล่า
อืม
คน
กินเลยเปล่า ซาซิมิ
ไม่ได้
นี่ได้สักเล็กน้อยนะครับ
อืม เห็นกับปลาต้มหวานโอเค
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เราเอามาตากนะครับตอนตากเราก็จะถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน เรียบร้อยครับ อ่าตอนบ่ายแล้วนะครับแดดออกแล้วแดดเพิ่งออกนะครับวันนี้ อากาศร้อนเล็กน้อยอ่ะเราก็เอาที่ตากจำเป็นมาก่อนนะครับทุกคน ไม่มีใครอยู่ด้วยครับวันนี้ ไม่มีใครอยู่ด้วย ไม่มีใครถือกล้องให้ด้วย เราก็ แผ่ออกนะครับ ไม่จักทำไงเลยทุกคน แค่ตากปลาเค็มไม่ต้องดูก็ได้เนาะ <laughs> อืม เดี๋ยวตากเอาดูตอนตากเสร็จเลยแล้วกัน นี่นะครับที่เราหมักไว้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าไอ้ในในเนี้ยน้ำก้นเนี่ยถ้าจะมี น้ำหมักอยู่เดี๋ยวแปะอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาตาก โอเคครับเดี๋ยวให้ดูตอนตากเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีคนอยู่ถ่ายวิดีโอให้ด้วย อ่าตอนนี้เราก็ตากเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แดดไม่มีด้วยนะครับวันนี้ ถ้าตากแล้วแดดไม่มีแบบนี้นะครับต้อง ถ้าจะเอามาผึ่งลมนะครับต้องใช้เป็นแบบมุ้งนะครับมุ้งสำเร็จอะที่เขาจะมีขายนะถ้าใครทำแบบอยากทำกินแล้วก็กลัวแมงวันจะไข่ถ้าตากอย่างเงี้ยนะครับ แมงวันจะชอบมาไข่นะครับถ้าไม่มีแดด แต่ว่าเราหมักไว้นานแล้วไง กลัวจะเค็มเพิ่มไปอีกก็เลยต้องเอามาตากก่อนแต่เมื่อกี้มีแดดนะครับแต่ตอนนี้ ฟ้าปิดอีกแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราตากไว้ก่อนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วค่อยเดินมาดูเอานะครับ วันนี้ก็เอาที่ตากจำเป็นไปก่อนนะ โอเคครับ ถ้าแดดดีๆก็ตากสักชั่วโมงเดียวก็พอแล้วนะครับแต่วันนี้แดดไม่ดีก็ต้องผึ่งไว้อย่างนี้แหละ จนกว่าน้ำจะน้ำที่ในตัวปลาเนี่ยจะเริ่มแห้งไป นะครับ โอเค ไปกันเลย นี่ครับทุกคนหลังจากที่เราตากแล้วก็วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ไม่ค่อยแห้งเท่าที่เราต้องการหรอกแต่ว่า จะรอพรุ่งนี้ก็คงไม่ไหวแล้วครับ
อืมอยากกินใช่ไหม
เพราะ อยากกินเพราะอยากกินมาหลายวันแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าตากแบบนี้ มันจะทอดไอ้นี่นิดนึงทอดแบบ มันจะปะทุอะไรนิดนึงอ่ะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
มันไม่แห้งไงแต่ว่าเนื้อปลาเวลาทอดแล้วจะไม่แข็ง วันนี้เราก็ใช้เตาถ่านนะครับเพราะว่าวันนี้เราทำห่อหมกด้วยแล้วก็เลยนึ่งเตาถ่านไว้ก็เลยเอา ขี้เกียจดับไฟก็เลยเอาเตาถ่านเลย
จะทอดกี่ตัว
จะทอดตัวนี้นะครับลองชิม
อ่า
แล้วถ้าพรุ่งนี้มีแดดก็อาจจะเอาไปตากซ้ำอีกใช่แล้วก็
อันนั้นอีกอันหนึ่ง
อันสีแดงนี่นะครับเอาเนื้อหางเลย
อ่า อ่าอ่า
อันนี้นะครับสองชิ้นนี้ โอเค เดี๋ยวทอดชิ้นนี้กันก่อนเลย
รอแล้ว
เอาละครับตั้งมันสักแป๊บหนึ่งนะ พร้อมกันเลยแล้วกัน คุณกินข้าวกันเปล่าอ่ะ คุณกินด้วยเหรอ งั้นเพิ่ม
อืมแค่นั้นเลยค่ะ
เดี๋ยว
ให้จะชิมชิมค่ะ
อ๋อโอเคครับ
กลัวไม่พอเหรอคะ
ก็ฉันกินคนเดียวก็ตัวนึงแล้วอ่ะ
<laughs>
ฉันกินคนเดียวตัวนึงเลยนะ สองตัวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ สองตัวเลยดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะสองตัว
เดี๋ยวไม่อ่าเดี๋ยวไม่พอกินก็จะยุ่งยากอีก
เดี๋ยวเกิดอร่อยขึ้นมาเนาะ
ใช่แล้วมันเพลินไง
ทะเลาะกันอีกเนาะ
ไม่รอหรอก
<laughs>
เรื่องกินเรื่องใหญ่ด้วยฮะ
อืม
อืม กระทะนี้ต้องคอยดูตลอดนะถ้าเกิดทุกคนใช้ เขาเรียกอะไรนะเตาถ่านอ่ะเพราะว่ามันจะคุมไฟยาก
อืม
แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สแนะนำให้ใช้ไฟกลาง เนี่ยเห็นไหมทุกคนพอทอดแล้วยังแบบเหมือนแบบยังสดอยู่อ่ะ
อืมยังซุ่มยังซุ่ม
ปลายัง อ่าปลายังไม่แห้งได้ที่เวลาทอดจะทอดยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเขาแห้งแล้วได้ที่แบบที่เราแบบ พอดีอ่ะ อันนี้มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับทุกคนถ้าทำกินอ่ะแต่ตากตากเหมือนว่าไม่ให้มันชุ่มแหละมันก็พอดีแล้วถ้าแดดแรงๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง อันนี้เราก็เริ่มพลิกแล้วนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมพอปลายังไม่แห้งได้ที่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อืม
สวยอยู่
ก็สวยแหละ แต่ว่าถ้าแห้งอีกนิดนึงแห้งได้ที่มันจะทอดง่ายแล้วก็สวยไง แล้วไม่ปะทุเลยตอนนี้ปะทุเมื่อกี้ไฟน้ำมันกระเด็นขึ้นมาครับ ระวังนะครับกล้อง ไม่กินโทรศัพท์ทอดนะ เนี่ยเห็นไหม นี่ก็ตัวนี้น่าจะใกล้ได้นะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึง อันเนี้ยเวลาเคาะอ่ะมันจะกึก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 หน่อยอ่ะ อันนี้ยังยังยังไม่ ถ้าถ้าตอนนี้ก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้ว แต่ว่า เราอยากจะให้มันกรอบนอกนุ่มใน แต่อันนี้มันจะนุ่ม อืม
แล้วแต่คนชอบแบบไหน
ใช่ แล้วแต่ความชอบของคนนี่เราพลิกให้ด้านด้านนี้โดนไฟหนักๆเลย
อืม
แต่ชิ้นเนี้ยเป็นปลาแบบน่าจะเป็นปลาเนื้อแข็ง
อืม พอแล้วมั้ง
อ่าแล้วก็เลยว่าจะเอาแค่นี้ไงเพราะว่าอยากจะลองกินแบบนุ่มๆดูก่อน
อืม
เพราะว่าปลาเนื้อดำอย่างเงี้ยไม่เคยเอามาทำปลาเค็มเหมือนกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า
แต่ลองกินครั้งหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าครั้งหน้ามันต้องแบบไหนใช่ไหม
ใช่ ถ้าครั้งนี้ยังไม่โอเคอะ
คนแบบไหนเนี่ยใช่ไหม
แต่ว่า แต่ว่าไม่น่าพลาดหรอก
ใช่ไหม
ถ้าเราทำคลิปเราอะถ้าอะไรไม่อร่อยเราก็จะบอกว่าไม่อร่อยเลยนะทุกคน ไม่ต้องห่วง ถ้าไปทำตามแล้วใกล้เคียงกัน ได้แล้วครับ โอเคแล้วตอนนี้พอแล้วเดี๋ยวน่าจะมาพักไฟก็น่าจะพอดี
อืม ตักข้าวมาข้าวเหนียวร้อนๆอืม
อืม ขออนุญาตเคาะนะ มันจะได้อยู่นุ่ม มันแกล้งนะอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปตักข้าวแล้วก็ไปรอที่โต๊ะอาหารเลยครับ
ไปกันเลย
อืมข้าวสวยร้อนๆนะครับทุกคน
อืม
กินหมดไปแล้วทุกคนแล้วก็ถ่ายคลิปลืมกดถ่ายเอาใหม่เลยก็ <laughs> เลยย้ายมานอกสถานที่เลยไหนๆก็เออไหนๆละโอเคแล้วเมื่อกี้
อืม
ลองกินนี้ดูก่อนตัวใหม่ที่บอกว่าเป็นปลาเนื้อดำนะไม่เคยกินปลาแบบนี้เหมือนกันนะลองก่อน
อืม
อืมมีกลิ่นอยู่นิดหน่อยแต่ว่ากลิ่นหอมนะ อืมก็อร่อยนะ
อืม
อืมลองตัวนี้ก่อนขออนุญาตใช้มือเลยนะ ตัวนี้อร่อยเมื่อกี้กินไปแล้วจะรู้เลยเดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูว่ามันจริงขนาดไหนอืม
อืมอืม
ดูนะ อืม อืม อันนี้เค็มพอดีเลย แล้วแบบเป็นอย่างที่เราต้องการเลยกรอบนอกนุ่มในกัดปุ๊บจะกรอบแล้วเนื้อข้างในจะเป็นเส้นๆแบบละลายละลายอ่ะอืมอร่อยมาก อืมลองดูลูก อืม อืมอร่อยว่ะ
อือหือ เสียง
สุดจัดนะคุณนุ่นลองดูจะได้รู้
อืมรอมาตั้งนานละ
มันกรอบ
<laughs> อร่อยมากเลยอ่ะอ่ะตาคุณนุ่นบ้างครับ
น่าเราสักที ตรงนี้นะ ทีเด็ด
เสียงกรอบมากๆเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง อร่อยจริงนะครับทุกคนแบบว่า
อืม
ปลาเค็มอ่ะถ้าเราทอดใหม่ๆแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ
เดี๋ยวลองอันนี้หน่อย
อืมเอาลองนั้นก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกว่าพี่ชอบอันไหนฝากกัน
เฮ้ยแต่กลิ่นดีนะ
เออมันมีกลิ่นของมันแต่
ไม่เหม็นนะกลิ่นหอม
ใช่เป็นกลิ่นปลา
ปกติปลาเนี่ยกลิ่นมันจะเหม็น
อืมแต่อร่อยคนละแบบเนาะ
อืม
อืม
น่าจะลองขอลองอันด้วย
อ่าน้องยังไม่ได้ลองเลยลูกเอาลองก่อน กินข้าวด้วยไหมลูก
อร่อย
เป็นไงรสชาติรสชาติเป็นแบบที่บอกปะ เค็มใช่ไหมแล้วก็แตะหวานนิดๆอืม
อืม
กินพอกินปุ๊บมันจะแบบกลมกล่อม
อร่อยมาก
ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวไปซื้ออีกสิบโล
ไม่ค่อยมีหรอกทุกคนแต่ ต้องแนะนำก่อนเลยนะครับว่าปลาต้องเป็นปลาสด ปลาต้องสดสดนะปลาถ้าแบบปลา ไม่สดมันก็ไม่อร่อยอืม เป็นไงบ้างครับน้องมิลิน อันนี้เราก็มีอันนี้ด้วยนะห่อหมกเราก็ย้ายออกมากินที่นอกบ้านเลยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำคลิปห่อหมกหรอก แต่ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปนั่นแหละครับแต่ว่า มัวแต่วุ่นวายนู่นนี่นั่นยุ่งยุ่งก็เลย ไม่ได้ถ่ายเลยอันนี้เราทำกินกันแม่เขาทำนะครับ ลองกินใครอยากได้แบบวิธีการทำห่อหมกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
อร่อย
ได้ทำให้ดู
ปกติไม่ค่อยกินห่อหมก
ใช่คุณนุ่นไม่กินเลยแหละห่อหมกอ่ะแทบไม่ค่อยกินหรอก
ปกติบ้านอยู่ในเมืองไม่ค่อยทำอะไรกินเอง
ใช่จะซื้ออย่างเดียวร้านไหนอร่อยก็จะซื้อประจำอืม
ใช่
โอเค วันนี้เราก็ไปลากันไปด้วยภาพ กินข้าวนอกบ้านกันหน้าออฟฟิศเราเองนะครับ โอเคไปกันเลยบ๊ายบายลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ